สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ หนิงก็จะมาสอนนะคะ วิธีการต่อลายนะคะ เป็นลายนี้นะคะ ก็คือลายนี้หนิงจะมีคลิปสอนเอาไว้แล้วนะคะ อยู่ในช่อง Crochet by Ning นะคะ แต่ทีนี้วิธีการต่อวิธีนี้นะคะ เป็นวิธีแบบใหม่ที่หนิงเพิ่งคิดขึ้นมานะคะ หนิงก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ วิธีนี้นะคะก็จะเป็นวิธีที่ช่วยให้ดอกเอ่อระหว่างดอกเนี่ยนะคะ ไม่อ้ามากเกินไปนะคะ มองคล้ายๆไอริสนะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่นะคะ เป็นวิธีการต่อดอกปกติเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ไหมที่จะใช้สาธิตให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็จะเป็นไหมไหม Summer Soft นะคะ เส้น สิบหก ค่ะ สีเป็นสีเหลืองไพรนะคะ แล้วก็สีเบอร์นะคะ เก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ เป็นของร้านนาฬิการนะคะ ขนาดเส้นก็จะเป็นเส้น สิบหก ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวหนิงขอทบทวนนะคะ การถักดอกนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ไม่ได้เข้าไปดูคลิปเก่าๆของหนิงนะคะ เดี๋ยวหนิงจะเริ่มต้นตั้งแต่การถักดอกเลยนะคะเพื่อนๆ ไปดูเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ ก็ถัก ดอกแบบนี้นะคะ จะเป็นดอกขนาดใหญ่นะคะ หนิงก็จะเริ่มต้นที่โซ่นะคะ สิบ สิบสี่ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะคะ แล้วก็เชื่อมกันให้เป็นวงกลมนะคะ ด้วยการทิ่มไปที่โซ่แรกก็ได้หรือโซ่ที่สองก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆทิ่มโซ่ที่สองครั้งต่อไปก็ต้องทิ่มโซ่ที่สองเหมือนกันนะคะ จากนั้นนะคะ ถักโซ่นะคะ สี่ครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ พอ พอทำแบบนี้แล้วนะคะ เราจะพันหัวเข็มนะคะ ก็คือพันควักเนี่ยแหละค่ะ รอบ รอบวง รอบวงกลมเนี้ยนะคะ รอบโซ่ รอบห่วงเนี่ยค่ะ ทั้งหมด รวมโซ่ด้วยนะคะ เราจะทำทั้งหมด สามสิบ ครั้งค่ะ นับรวมโซ่ที่ขึ้นต้นด้วยนะคะ ทำแบบนี้นะคะ รวมไปเลยนะคะ สามสิบ ครั้งค่ะ เนี่ยค่ะ พอเราได้ สามสิบ ครั้งแล้วนะคะ เราก็จะมาเชื่อมกันนะคะ เชื่อมติดกันนะคะ ด้วยการทิ่มไปที่โซ่ที่สี่นะคะ ที่เราขึ้นเอาไว้นะคะ ก็คือตรงหัวมุมเนี้ยแหละค่ะ แล้วก็ดึงไหมผ่านห่วงนะคะ อ่า เดี๋ยวเข็มที่ เข็มที่หนิงใช้นะคะ ก็จะเป็นเข็มขนาด หนึ่งจุดสาม มิลนะคะ ต่อไปค่ะ ถักโซ่แปดค่ะ แล้วก็นับนะคะ ตรง ตรงโซ่เนี่ยค่ะ ตรงช่องตรงโซ่เนี่ยนะคะ หรือว่าจะเรียกว่านับหลักก็ได้นะคะ นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะทิ่มไปที่หลักที่ห้านะคะ หรือว่าโซ่ที่ห้าเนี่ยค่ะ ก็ X เลยนะคะ แล้วก็ถักโซ่แปด แล้วก็นับไปนะคะ ห้าครั้ง ทำแบบนี้นะคะ จนวนรอบเลยนะคะ จะได้ทั้งหมด หก ช่องนะคะ มาถึงตรงช่องสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ทิ่มลงไปที่หลักแรกที่เราขึ้นเอาไว้นะคะ แล้วก็ดึงไหมผ่านห่วงเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ต่อไปหนิงไปเร็วเลยนะคะ เพราะว่าหนิงเคยสอนไว้หลายครั้งแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะทิ่มลงไปในในห่วงนี้นะคะ แล้วก็ดึงไหมผ่านห่วงขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่สองค่ะ แล้วก็เราจะถัก X นะคะ ข้างนี้สองครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะถักโซ่เก้าค่ะ แล้วก็จะพันหัวเข็มนะคะ ทั้งหมดหกครั้งค่ะ วิธีการนี้นะคะ เป็นวิธีถักดอกใหญ่นะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากได้ดอกเล็ก ก็อย่างที่หนิงเคยบอกไปนะคะ ว่ามันขึ้นอยู่กับการพันหัวเข็มนะคะ แล้วก็การขึ้นโซ่ด้านข้างนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการขึ้นตรงเนี้ยค่ะ ถ้าอยากได้ดอกเล็กลง เพื่อนๆสามารถถัก ถักพันควักกันนะคะ ทั้งหมดแค่ยี่สิบสี่ครั้งก็พอนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้หนิงอยากได้ดอกใหญ่ หนิงก็ไม่ไม่ต้องการเปลี่ยนเข็มนะคะ เพราะเพราะว่าหนิงคิดว่าวิธีการเปลี่ยนเข็มเป็นเบอร์ใหญ่ขึ้นเนี่ย มันจะทำให้ชิ้นงานนะคะ ยานแล้วก็ย้วยนะคะ หนิงก็เลยอยากอยากใช้เป็นวิธี ใช้เป็นวิธีการที่เราลดขนาด ลดขนาดโซ่ ลดขนาดการพันห่วง ลดขนาดวงกลมด้านในนะคะ เอาดีกว่านะคะเพื่อนๆ ค่ะ ไปต่อเลยค่ะ พอเราได้โซ่เก้าแล้วนะคะ เราจะพันหัวเข็มนะคะหกครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็พันพันหัวเข็มหกครั้ง แล้วก็ควักในช่องนี้นะคะ ทั้งหมดแปดครั้งค่ะ เอ่อ ขอโทษค่ะ ทั้งหมดเจ็ดครั้งค่ะ เพื่อนๆดูตามหนิงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ อีก อีกทั้งหมดนะคะ เป็นเจ็ดขานะคะ ถักมาครบเจ็ดขาแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหนิงนับให้ดูนะคะ สอง สี่ หก เจ็ด อันนี้เป็นโซ่ที่อยู่ด้านข้างนะคะ พอเราได้เจ็ดขาแบบนี้นะคะ เราก็จะถักโซ่เก้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แบบนี้ค่ะ แล้วก็เราจะ X ฝั่งนี้นะคะ สองครั้งค่ะ ทีนี้กลีบต่อไปนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนๆ ด้วยการข้ามไป X ถัก X เนี่ยนะคะ ในหนึ่งกลีบเนี่ยเราจะถักข้างละสองครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆทำกลีบแบบนี้นะคะ วนรอบไปเลยค่ะ เดี๋ยวหนิงขออนุญาตทำวนรอบไปเลยนะคะ แล้วเรามาเจอกันอีกทีตอนขึ้นแถวถัดไปนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ หนิงก็ถักมารอบแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่ามันหงิกหงิกงองอแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องรีดนะคะ เอาก่อน ก่อนที่จะรีดเราก็มือ ขี้ ขี้ชิ้นงานออกมาก่อนนะคะ ให้เส้นไหมมันคลายออกนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ ถักกลีบมาวนรอบแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นแถวถัดไปกันค่ะ แถวต่อไปนะคะ แล้วก็ อ่า นี่ก็เชื่อมติดกันไว้แล้วนะคะ แถวต่อไปนะคะ ขึ้นโซ่นะคะ สองครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก X เลยค่ะ ที่อยู่ตรงนี้ค่ะ หนึ่งครั้ง แบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะถัก X นะคะ วนรอบ อ่า วนรอบ วนรอบกลีบนะคะ ด้วยการถักตรงช่วงที่เป็นโซ่ด้านข้างนะคะ สิบครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้สิบครั้งอย่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็ จากนั้น เอ่อ ครั้งที่สิบเอ็ดนะคะ หรือว่าเราจะนับใหม่ก็ได้นะคะ เราก็จะทิ่มตรงช่วงหลักเนี่ยค่ะ ทีนี้เราก็ถัก X ยาวไปเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถัก X สิบครั้ง จากนั้นเราก็มาถัก X ตรงนี้อีกนะคะ ได้สิบครั้งแล้วเราก็มาถัก X ตรงนี้สองครั้งนะคะ อ๋อ ขออภัยค่ะ สามครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ เหมือนถักเหมือนข้างนี้เลยนะคะ เราจะถัก ไปสิบครั้ง ถักเหมือนเดิมวนรอบไปเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหนิงก็จะถักวนรอบไปเลยนะ ค่ะหนิงก็ถักมาวนรอบแล้วนะคะ ก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้นะคะ ที่หนิงจะรีดก็คือช่วง ช่วงที่หนิงถักเสร็จแบบนี้นะคะ วิธีการรีดของหนิงนะคะ ก็คือเหมือนเดิมค่ะ ที่หนิงเคยบอกเอาไว้นะคะ ว่าหนิงจะใช้ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าเวลาเพื่อนๆไปหาเลือกซื้อนะคะ ก็คือว่า ให้เลือกซื้อแบบธรรมดานะคะ ที่ไม่ต้องแพงมากนะคะ เพราะว่ากำลังไฟมันจะได้ไม่ ไม่เยอะนะคะ แล้วก็ตรงช่วงไอ้แผ่นความร้อนเนี่ยค่ะ ตรง ตรงช่วงเนี้ยเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ แผ่นความร้อนเนี่ยค่ะ ให้เพื่อนๆเลือกที่มันเป็นเซรามิกนะคะ ด้วยความที่หนิงไม่รู้ว่าจะคิดไปเองหรือเปล่านะคะ หนิงคิดว่ามันดีกว่าที่เป็นเหล็กนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็มารีดหน้าเบาๆนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกดแรง เพราะว่า เอ่อ เส้นไหมบางยี่ห้อเนี่ย เวลายังไม่ ไม่ ไม่ซักไม่รีดเนี่ยจะแข็งนะคะ ก็ เอ่อ รีดคลาย ให้มัน ให้มันคลายตัวนะคะ ให้มัน ให้มันนิ่มๆลงนิดนิดนึง เวลาเราถักเสร็จแล้วเป็นตัวเสื้อแล้ว ไปรีดอีกครั้งหนึ่งมันจะได้รีดง่ายๆนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นแถวต่อไปเลยค่ะ จริงๆแล้วแถวต่อไปเนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นแถวที่เราใช้ต่อดอกไปด้วยนะคะ ทีนี้ เวลาเราทำดอกแรกเนี่ยเรายังไม่ได้ต่อกับ กับชิ้นไหนนะคะ เราก็จะถักวนรอบไปเลยนะคะ ให้ ให้เป็นดอกไปเลยนะคะ เชื่อมติดกันแล้วนะคะ เราก็ถักเลื่อนห่วงค่ะ ครั้งหนึ่ง ตรงนี้นะคะ เราก็มาเลื่อนห่วงอีก หนึ่ง สอง สามครั้งนะคะ ทีนี้ตรงนี้เราก็จะพันหัวเข็มแบบนี้ ทิ่มไปนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ดึงผ่านมาเลยค่ะ พันหัวเข็มนะคะ เราจะทำไปทั้งหมดเจ็ดครั้งนะคะ สี่ ห้า หก พันหัวเข็มด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆจะไม่พันหัวเข็มก็ได้นะคะ จะถักเป็นถัก X ธรรมดาก็ได้นะคะ หนิงอยากให้ดอกมันใหญ่ ก็จะพันหัวเข็มให้ตรงช่วงนี้มันมันเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงอะค่ะ ได้เจ็ดครั้งแล้วนะคะ ทีนี้เราจะนับกันหลงกันลืมนะคะ เราจะนับ นับด้วยนะคะ พอเราได้ตรงนี้เจ็ดครั้งแล้วเราจะเริ่มนับใหม่นะคะ เราจะนับใหม่นะคะ ตรงที่เราจะขึ้นตรงเนี้ยค่ะ ก็นับไปอีกนะคะ เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ด เพราะอะไรคะ เพราะว่าตรงนี้มันเจ็ดขา เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องทำเจ็ดครั้งเหมือนกันนะคะ พอเราได้เจ็ดแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ มานับใหม่ เอ่อ เพื่อนๆไปกำหนดวิธีเอาได้นะคะ สำหรับท่านไหนที่เอา เอาตามที่เราถนัดนะคะ หนึ่งถนัดแบบนี้นะ นับใหม่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วเจ็ดสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วเราก็มาฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้เราจะนับ นับโซ่นะคะ จากโซ่แรกตรง X แรกเนี่ยนะคะ ขึ้นไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม เราจะมาทิ่มตรงช่องที่สี่ เราก็นับไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหมือนเดิมค่ะ หนิงก็จะเริ่มนับใหม่อีกนะคะ พอได้เจ็ดแล้วนะคะ หนิงก็จะเริ่มนับใหม่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ด จากนั้นก็จะทำเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนๆ ทำเหมือนที่หนิงสาธิตเอาไว้ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวหนิงจะ ทำไปเลยนะคะ จนครบกีบทุกกีบเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วมาดูกันอีกทีนะ หนิงถักมาวนรอบแล้วนะคะ เราจะมาเชื่อมจุดตรงนี้นะคะ เชื่อมเชื่อมติดกันก็คือ ตอนเวลาเราเชื่อมติดกันเราก็จะนับเหมือนเดิมค่ะ นับจาก โซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็จะทิ่มไปที่โซ่ที่สี่นะคะ แล้วก็ดึงไหมผ่านห่วงเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดไหม ก็จะได้แบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ตัวช่วยนะคะ ให้ให้ชิ้นงาน เรียบเรียบเนียนเนียนก็เครื่องหนีบผมนะคะ นับหน้าไปนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องกดแรงนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ชิ้นงานชิ้นแรกนะคะ เราจะต้องทำดอกแบบนี้เอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ต่อ เราจะมาเริ่มต่อกันในชิ้นต่อไปนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ